เพื่อนๆชาว Facebook และ Socialcam ทุกท่านนะคะ วันนี้เซ้นเซญ่านะคะ กระทะร้อนกระทะ
โดยเฉพาะจังหวัดราชบุรี
โดยเฉพาะเพื่อนๆในจังหวัดราชบุรีปรบมือ <laughs> วันนี้นะคะเซญ่าก็ชุดนอนอีกแล้วว่าน่าเบื่อคือแบบว่า ตื่นมาแล้วคือแบบไม่ได้อาบน้ำอะ
แล้วก็อยู่อย่างนี้ทั้งวันเลย
<laughs> คือแบบ แล้วก็อยู่อย่างนี้ทั้งวันแล้วก็คือแบบอาบอีกทีก็คือเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ย
หรือไม่ก็อีกวันหนึ่ง
หรือไม่ก็อีกวันหนึ่งเช้าอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็อีกวันหนึ่งกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย
หรือไม่ก็2 วัน 3 วัน7 วัน
มา ลูกอายนะอย่าพูดความจริง
เรื่องจริงอ่ะ
ส่วนผมเนี่ยค่ะ7 วันสักทีค่ะ <laughs> แม่ ก็ไม่ใช่อะไรหรอกวันนี้จะมาบอกว่าเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กอยู่แล้วก็มีคน <coughs> เพื่อนชาวราชบุรีเหมือนกันนั่นแหละคือต้องบอกกันนะคะว่าเซญ่าเนี่ยเป็นคนราชบุรีตั้งแต่กำเนิดนะคะพ่อแม่ก็เป็นคนราชบุรี
ไม่ใช่แม่
เอ้ยไม่ใช่แม่เป็นคนราชบุรีแล้วก็โคตรเง่าทางแม่ <laughs> เป็นคนราชบุรี
เหรอ
นะคะก็เลยเห็นป้ายนี้แล้วรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องอ่ะโอ้เนี่ยเดี๋ยวจะเอามาขึ้นให้ดูนะคะนี่นะคะป้ายนี้เขียนว่าชาวราชบุรีขอวงเล็บคำว่าชาวราชบุรีนะคะ ป้ายใหญ่มากชาวราชบุรีขอสนับสนุนและปกป้องรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งตามวิถีทางประชาธิปไตยชาวราชบุรีขอเป็นกำลังใจนี่เป็นกำลังใจไปอีก ให้พลอะไรเนี่ย พอนออะไรเนี่ย
ไม่รู้
<laughs> ยิ่ง
แค่หนิง
แพทย์หนิงยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะนายกรัฐมนตรีที่มุ่งมั่นตั้งใจเสียสละมุ่งมั่นไปเอกอ่านสคริปต์ยังอ่านไม่ผิดอ่านถูกเลยนะเสียสละทำงานให้กับประชาชนขอให้อดทนอดกลั้นอย่าท้ออย่าย่อท้อขอให้อยู่ครบเทอม อยู่ผู้ที่ป่วนเพื่อล้มรัฐบาลป่วนบ้านป่วนเมืองให้วุ่นวายทำเศรษฐกิจเสียหายหลายแสนล้านบาท ก่อนหน้านี้มึงไม่ทำเลย ให้เศรษฐกิจเสียหายมึงไม่ได้ทำเลย
อืม
ขอเรียกร้องหยุดป่วนหยุดปลุกระดมให้หยุดงานหยุดเรียนหยุดเสียภาษีขอร้องหยุดป่วนเมืองอย่าทำร้ายประเทศคือบอกก่อนนะคะว่าเซญ่าเนี่ย ไม่ได้ 100% ทางไหนทางหนึ่ง
อืม
นะคะคำว่าไม่ได้ 100% เนี่ยคือเรา
เอาจริงๆอะเราไม่เคยสนใจเรื่องการเมืองเลยด้วยซ้ำ
ไม่เคยสนใจเรื่องการเมืองเลยแต่เราสนใจเรื่องเศรษฐกิจ
เราสนใจเรื่อง
เราสนใจเรื่อง
ความร่ำรวยของเราว่าจะรวยไหม
ความ เป็นอยู่ของประชาชนของคนหลายๆคนทั่วไปว่าเขาจะอยู่กันได้ไหม
อืม
คนจนเขาจะมีกินไหมคนรวยเขาจะล่มจมไหมเราสนใจแค่นี้
อืม อืม อืม
บอกตรงๆจากใจนะคะไม่ได้จะสนใจเลยใครจะมาเป็นใครจะมาไม่เป็นน่ะคือ
คือ คือถ้าใครเป็นแล้วทำให้เศรษฐกิจดี
เออใครเป็นแล้วทำให้ดีเนี่ยกูเอา
อืม
เออบอกเลยใครเป็นแล้วทำให้บ้านเมืองมันเจริญขึ้นเนี่ยกูเอาแต่ถ้าใครเป็นแล้วบ้านเมืองล่มจมก็ไม่มีใครเห็นด้วยหรอก
อืม แล้วก็แบบว่าเราก็เป็นแล้วก็ม็อบบ่อยมากชุมนุมบ่อยมากก็ไม่ไหว
เออม็อบบ่อยมากก็ไม่ไหว
เศรษฐกิจก็แย่อืม
นะคะ เออแล้วอีกอย่างนึงเนี่ยคือป้ายเนี่ยมันเขียนว่าชาวราชบุรีซึ่งเซญ่าเป็นชาวราชบุรีตั้งแต่กำเนิด
ใช่
กูไม่เห็นด้วยไง
มันเหมารวมไม่ได้
มันเหมารวมไม่ได้คือป้ายใหญ่มากอ่ะแล้ว
อืม
เขียนตรงทางแบบว่าทางที่รถ
แล้ว
ผ่านเยอะๆอ่ะ
ไม่ได้ลงท้ายด้วยว่าจากใคร
แล้วไม่ลงด้วยว่าจากใครใครเป็นคนทำป้าย
เออใครเป็นคนทำป้ายอืม
คือถ้ามึงจะทำอย่างนี้นะมึงทำไปเลยว่าใครบ้างมึงลงรายชื่อไปเลย
เออ เออสนับสนุนโดย
เออสนับสนุนโดยนี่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 คนนี้นายนี้
อืม อืม เออ
นางสาวนี้
เออ
ไปเลยมึงอย่าใช้คำว่าชาวราชบุรี
ใช่
มันเหี้ยตรงนี้
อืมมึงถามเขายัง
กู มึงถามเขายังคนราชบุรีกี่คนมึงถามเขาหรือยังว่าเขาต้องการอะไร
เออ อืมว่าเขาเห็นด้วยเขาสนับสนุนไหม
เออ เขาสนับสนุนนายกคนนี้ไหม
มึงอย่าเหมารวม
เขาสนับสนุนป้ายนี้ไหม
จังหวัดอื่นมีไหมอยากรู้
จังหวัดอื่นมีไหมอะเอออยากรู้เหมือนกันถ้ามีนะอย่ายอมนะ
เอออยากรู้อ่ะอืม อืม
ถ้าใครไม่เห็นด้วยเนี่ยอย่าไปยอมป้ายแบบนี้นะ
อืม เออมึงจะมาทำเหมารวมเป็นคำว่าชาวลาดลีมันไม่ถูกต้องเลยอ่ะโตหรือยัง
ชาวลาดลีมันไม่ถูกต้องเลยกูเนี่ยชาวลาดลีแม่กูก็คนลาดลีอาม่ากูกงกูเนี่ยต้นตระกูลเนี่ยเป็นคนราชบุรีหมดเลยแต่คนไม่เห็นด้วยกับป้ายเนี้ยเกือบครึ่งตระกูลกูอะ
อืม อืม ต้นตระกูล อืม
เออแล้วมึงทำอย่างนี้ถูกต้องเหรอ
อืมใช่
ขอวอนเลยนะคะเจ้าของป้ายนี้นะคะถ้าได้ดูคลิปนี้หรืออะไรก็แล้วแต่
อืม
เอาออกเถอะ
อืม
ก่อนที่จะมีม็อบที่ราชลีอีกม็อบหนึ่ง
อืมอืม
โอเคนะ
อืม
เคลียร์นะชอบอะไรใช่แชร์นะคะสวัสดีค่ะ
อืม
ป้าแม่